รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่า เข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ครับ
เกษียณใหม่ๆครับผม เป็น
ข้าราชการนี่เป็น
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ผู้อำนวยการนะฮะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะ
แต่ว่าพอเกษียณปั๊บแหมมันพอสักสามเดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวด ที่เข่านะ
กี่ข้างครับ
เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะ
อืม
ก็ยังทนอยู่นะนึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ย พอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนาน อาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันมันมันผิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวด
อืมอืม อ่าฮะยาแค่ปวดไม่ดีขึ้น
อ่า อ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์
อืมอืม
ผมก็เอาเอ็กก็เอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
ออกมาก็เอาฟิล์มมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไร
ขั้นกลางเลย
ขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบำบัดด้วยหมอกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิต
โอ้
ก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็
คือ
support หลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติ
ครับ
ก็เลยได้มาอีกหนึ่งโรคก็คือกระดูกหลังทับเส้น
ก็บอกก็
ประสาท นี่
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ฮะ ครับผมผมก็มานึกแล้วว่าเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างเลยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ
อืม
นะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะ เดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กู Google นะฮะ
อ่า
นึกอะไรไม่ออกบอก Google
อ่าฮะ
ผมก็เปิด Google เลย ข้อเข่าเสื่อม
ได้สัมผัสได้ทดลอง
ก็ทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ทับผลงานของอาจารย์มามาปั๊บเย็นคุณต้นก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ ทาน พอเช้าวันที่หก ตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าราวบันได
อ่า
หนึ่ง อึได้แฮะเออสองสามได้พอสามสี่ห้าได้คุณต้นเอ้ยนะ เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหู่ในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงไปผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหัวเข่า
หกวันเองนะ
หกวันครับวันที่หกฮะและที่สมองผมนั้นมันแล่นไง พอเราหายปั๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างๆที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเรา
เออ
นะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะพี่พี่มีพี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ย นะผมก็จะ
แจกให้กินหมดเลย
ไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตังคืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะว่า
เออ
มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ พยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหา
ครับ
ใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นไปทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นอาหาร
ครับผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมันไม่มีจริงๆนะครับเหลือแต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินัย
ไม่มี อืม
หายทุกคนครับผม
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เอ่อคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็ เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมา แล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้าง ดีขึ้นบ้าง
เออเออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้อนิ้วมืออักเสบ เป็นค่ะ คือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
อ๋อ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะ มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บอ่าฮะ
มันจะเจ็บ แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะ ก็ต้องเชื่อ ตุลาห้าเจ็ด
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ
ก็พอได้ก็สั่งจากอ่าผอเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวัน
อืม
นะคะ ดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
เดินได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะ ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติ ทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆ
โอ้โห
นั่งได้ค่ะ ทดลองตัวเองด้วย
เป็นของขยาดของ <chuckles>
ใช่แต่เอ๊ะตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่า ทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลย นี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริง ๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
รู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ฮะ
เอ่ออายุประมาณ ยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณสามปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะ เวลานั่งเราก็ปวด นอนก็ปวด แล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็กระดูกบาง บางมากค่ะ เกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะ แล้วแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวม สองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูก แล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
เออไม่ไม่ประคองค่ะ ไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้า เพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้ว เขาไม่ได้หายขาดนะคะ เวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะ
อืม
ชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอน <laughs> ไม่ทำแน่นอน เมื่อปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัย ลูกก็เอามาให้นะคะ ผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวดหายบวม
อ่าฮะ
แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบห้าวัน
จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation บิม
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ อันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะ ไม่ปวด แล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้ แต่เราต้องทำตาม
ตามวัย
ตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะ
เออเออ เออฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่าเก้าวัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
เก้าวัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่เก้าวัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะ แล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ดิฉันก็ต้องไปขอหมอ ตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ แอล ดี แอล ดี เอส อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วยอ่าค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกอย่างดีหมด สมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์ งานวิจัย ดิฉันทานไปแล้ว คือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดี มีการตรวจสุขภาพเป็นประจำ
ค่ะ
แต่นี่ไตก็ปกติดี
ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โห
คุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะ อ่าเราพบแพทย์หนึ่งครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาละ
ดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
มี
ตอนปีห้าเจ็ดนะคะ เพราะว่าไปหาหมอหาคุณหมอปวดเข่านะคะ
อืม ครับ ครับ
มันปวดแล้วก็มันก็แบบเข่าตึงตลอดเลยนะคะ ก็เลยไป
ทั้งสองข้าง
ข้างเดียวข้างขวาค่ะ
เอาเป็นข้างข้างขวาก่อน
ค่ะ ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็มาตรวจเช็คดู แล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ปวดแล้วคุณหมอก็ให้ยานะคะ
ทานเป็นประจำ
ใช่ค่ะ ไปสองครั้ง
ยาที่คุณหมอสั่ง
ใช่ค่ะไปสองครั้ง
เออ
แล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลย เออไปฝังเข็มมาเกือบสิบครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดี ก็เลยหยุด เออได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบบดีๆ ที่จะทานแล้วทำให้เราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะ พอหลังจากที่เปิดดูแล้ว เปิดหลายรอบค่ะ เราดูเรื่องข้อเข่าอย่างเดียวเลย คือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะ แล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ
อืม โอ้
แล้วก็ต้องดูว่าคนที่เขาปวดเข่าแล้วเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ไปพิสูจน์ดูแล้วผลปรากฏว่าเออหลายคนนะคะ ที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วย เราก็มีบุญที่ว่าเออไปเปิดเจอพอดีนะคะ หลายท่านไม่ใช่เจอท่านเดียวเราเชื่อเลยไม่ใช่
อ่า
แล้วไปดูผลงานวิจัยด้วยค่ะ
ต้องฟังศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วย
ไปเปิด ใช่ค่ะ
สอบถามจากผู้รู้ด้วย
ใช่ค่ะ พอไปเปิดดูแล้วน่าเชื่อถือนะ ผลงานวิจัยของอาจารย์พิเชษกับคณะเนี่ย
ต้องทดลอง
ต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะ พอทานเป็นหนึ่งสัปดาห์ เอ้ย ไอ้ที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะ
อืม
แล้วทำไมมันดีขึ้น
ครับ
ปกติยืนทำกับข้าวเนี่ย ประมาณสักสิบนาที เข่าตึงค่ะ ก็หลังจากที่หนึ่งอาทิตย์มันก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ
เอ่อตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้ว ยืนทำกับข้าวได้ตลอด ไม่ต้องรอนานนะคะ
อืม
พอหลังจากที่ดีขึ้นเราก็เลยลดปริมาณนะคะ ประหยัดเงินค่ะ <laughs> ประหยัดเงินนะคะ
คือแสดงว่าได้ผลแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี่ชอบเต้นฮูลาฮุปนะคะ
อ่าฮะ
เออพอรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยกินกินไปเรื่อยๆมาวิจัยเนี่ยก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮุปได้เลยค่ะ
ครับ ได้ออกกำลังกายได้
เคยไป ที่อนามัยนะคะเขาบอกว่าเต้นฮูลาฮุปเป็นไหม เราบอกเป็นก็บอกให้ลงชื่อไว้ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ไปแข่ง
อ๋ออ่าฮะ
อ้าว พอลงชื่อไปเสร็จเราก็บอกไม่ลงแล้วมีแต่พวกรุ่นๆทั้งนั้นเลยพวกอายุประมาณหกสิบกว่านี่ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วผลปรากฏว่าได้ค่ะ
อืม
ประมาณประมาณสิบนาที
โอ้โห
ก็ก็เยอะนะคะแล้วนานมากผลปรากฏว่าเออ เราก็ได้เข้ารอบหนึ่งในสามไป
ก็เข้ามาจนถึงหนึ่งในสามแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยแค่ยืนทำกับข้าวสิบนาทีก็ยืนไม่ไหว
ใช่ค่ะ แย่แล้วค่ะปัจจุบันนี้ดีค่ะดีมาก
ทุกวันนี้ ยังยังออกกำลังกายได้ทุกวันนี้เดินเหินได้ดีขึ้น
ค่ะดีมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับข้าวหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยเราก็บอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกแล้วเพราะเมื่อก่อนเราเป็นนี่ด้วยค่ะรองช้ำ
ครับ
มันก็เดินนานๆไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยรองช้ำก็ไม่มีนะคะ
อ๋อ ครับ
นิ้วล็อกก็หายนะคะเป็นหลายเรื่อง
อืม
<laughs> แล้วปัจจุบันนี้เรื่องข้อเข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังทานแคปซูลอย่างเดียวนะคะบางโอกาสที่เป็นที่เป็นแล้วเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะดื่มน้ำมังคุดทำให้เราดีขึ้นด้วยร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับ อ่า นี่เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับ
ก็มาม่าเป็นมาสองปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
หมาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัวอ่าไม่ถึง
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้ เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆ แล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนก่อนหน้า
ทรมานนะ
ก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เออเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> เออใช่ เราก็นั่งอยู่นั้นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
อ่า ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เออเฮิร์ตมาอืมน้อยใจ
น้อยใจนะ แอบร้องไห้ไหม
ไม่ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก <laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้าง
มาม่า ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาท
อ่าฮะ ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้ว ช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ปีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับอาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็ก็เออน่าเชื่อถือ
อยากลองดู
อ่า
เออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ลองพอพอลองสี่วันนั้นน่ะเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
เออ ลุกก็โอเคขึ้น ดีขึ้น
อืม
คุณคุณต้นมามาลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วอะไปเดินตั้งสี่กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่าเจ็ดสิบหก
ใช่
เดินไปสักสี่กิโล
เจ็ดอ้อสี่กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปขาไปโอเค
อ่าขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คนสามสิบกว่าสี่กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมอม้าลืมตัวเลย
อ่าแต่ครับ ลืมลืมลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่ไม่เป็นอะไร
เจ็บ
ไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมัน
เมื่อย
มันเมื่อย เมื่อยแล้วตึง
มันเมื่อยและตึงนะฮะอ่าก็ได้ลองทานดู
อืม ทานดู
ใครเป็นคนจัดอ่าให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้ว เราไม่เจ็บไปหาทำไม
<laughs> ไม่อยากรู้เหรอว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอ บอกเอ้ย ดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มาแล้วแล้วแล้วน้องหมอประจำหมอประจำที่หาทุกเดือน
ครับ อืม
หาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวาน
เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราเราหมามาก็เอาเอาไปให้แกดูว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่แก
เอ่อทานได้ไหม
อ่าแก
อ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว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 ป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
อ่าบอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาเอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่าคุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะนะให้ให้กับคนที่เขาเออเอาบุญ
โอ้ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่เออ
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี เออ ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้าแล้วเบาหวานสองร้อยห้าสิบ
เบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบ
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มเริ่มเริ่มทานมา เอ่อเดือนเดือนแรก เหลือร้อยสี่สิบสอง
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ เออขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
ขาก็ไม่บวมด้วย โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โอ เออ
นี่คุยคุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆ
<laughs> เออเออ
เออสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด แต่ว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาสัก
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบแปดสิบก็พอแล้ว
แปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะ
โอ้สี่ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่ต้องถามลูกหลานลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
เก้าสิบนะเก้าสิบ
อ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสิบอ่ะ
เอาขาดตัวเก้าห้าแล้วกันนะ อ่ะอีกนิดนึงนะนะแถมหน่อยร้อยหนึ่งนะ
อาจารย์โอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกลูกหลานตะบัน <laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ยังมีอีกหลาย
ดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี
ความ
ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย
งดงาม
ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมาก กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ แล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปมาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจากสิบห้าวัน แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สาม เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลย